สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่4เมษายนนี้นะคะดาวพระพุธมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับดวงชะตาของท่านมากที่สุดค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในวันที่4ดาวพระพุธก็โคจรย้ายราศีนะคะเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่าน และก็อยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่7มิถุนายนปี65นี้เช่นเดียวกันค่ะตลอดระยะเวลาประมาณ2เดือนนะคะท่านผู้ชมก็จะต้องโฟกัสไปที่การงานของท่านให้มากที่สุดเลยนะคะเพราะดาวพระพุธโคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องการงานของท่านแต่ดาวพระพุธดวงนี้นะคะเขาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะเป็นดาวคู่ขัดแย้งกันและเท่านั้นยังไม่พอนะคะดาวพระพุธดวงนี้ยังอยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วย ดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่ทะเลาะวิวาทกันนั่นเองดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆเลยนะคะท่านอาจจะอารมณ์ร้อนในช่วงระยะเวลา2เดือนนี้นะคะแต่ก็ขอให้มีสติค่ะเพราะท่านมาดูดวงกับจิรานะคะท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆเลยนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะพูดแต่น้อยๆนะคะพูดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองค่ะ มิเช่นนั้นนะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะทะเลาะกับคนรอบข้างทะเลาะกับคนในที่ทำงานของท่านก็เป็นไปได้และในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงได้งานใหม่บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในที่ทำงานใหม่ๆตรงจุดนี้ค่ะเราจะมีสังคมใหม่ที่เกิดขึ้นจริงไหมคะเราควรจะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะแต่ถ้าจะพูดออกไปนะคะก็พูดในลักษณะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไม่พูดจาแบบโอ้อวดนะคะก็จะเป็นผลดีสำหรับท่านมากๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะดาวพระพุธดวงนี้ไม่ได้หมายถึงคำพูดอย่างเดียวค่ะหมายถึงเอกสารสัญญาด้วยถ้าท่านใดในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาอะไรต่างๆนะคะก็ขอให้อ่านให้รอบคอบด้วยนะคะอย่าละเลยตรงจุดนี้เป็นอันขาดค่ะเพราะตรงจุดนี้นะคะถ้าท่านไม่ระมัดระวังก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในภายภาคหน้าก็เป็นไปได้นะคะ เพราะดาวคู่นี้นะคะไม่ใช่หมายถึงการทะเลาะวิวาทอย่างเดียวนะคะถ้ารุนแรงก็อาจจะหมายถึงเป็นคดีความก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะขอให้มีสติและก็รอบคอบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้การงานของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความสนับสนุนแก่ท่านแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีเพียงแต่ว่าในระยะเวลา2เดือนนี้นะคะให้ท่านผู้ชมระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับดวงของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ